อาณาจักรสกายอีราล่องลอยอยู่ในท้องนภาได้อย่างอิสระ และเป็นที่อยู่อาศัยของเหล่าผู้กล้าทั้งสี่เผ่าพันธุ์ Knight Wizard Priest Gunner อยู่มาวันหนึ่ง กองกำลังชั่วร้ายก็ปรากฏตัวขึ้นล้อมรอบอาณาจักร ทั้งยังทำการเผาบ้านเผาเมือง สังหารประชาชนและปล้นสะดม เหล่าผู้กล้าทั้งสี่เผ่าพันธุ์ต้องร่วมมือกันต่อสู้ ประจันหน้ากับผู้บุกรุกที่พยายามทำลายอาณาจักรแห่งท้องนภา แต่ความแข็งแกร่งของพวกเขาดูเหมือนจะยังไม่เพียงพอ พวกเขาต้องการอาวุธขั้นสูงขึ้น เพื่อช่วยในการโจมตีและเป็นเกราะป้องกันจากการโจมตีที่เหี้ยมโหดของเหล่าศัตรู ในขณะนั้นหุ่นยนต์ก็ได้ปรากฏตัวขึ้น และเป็นดั่งเช่นสหายที่ดีที่สุด หุ่นยนต์มอบพลังที่มี และเข้าร่วมกับผู้กล้าทั้งสี่เผ่าพันธุ์บุกสู่สนามรบนำพวกเขาฝ่าฟันอันตรายมากมาย เพื่อให้ไปถึงศัตรูตัวสุดท้าย สัตว์ประหลาดยักษ์ Giant Monster พวกเขาจะสามารถเอาชนะสัตว์ประหลาดชั่วร้าย ฟื้นชีวิตและอิสรภาพ ให้กับอาณาจักรที่สวยงามของสกายอีราได้หรือไม่ ทั้งหมดจะถูกเปิดเผยใน MMORPG Sky Era ลงทะเบียนล่วงหน้าเพื่อเป็นคนแรกที่จะสนุกไปกับการผจญภัยด้วยหุ่นยนต์ที่รัก ซี บี ที อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้ เปิดตัวครั้งแรกที่ประเทศไทย สุดยอดเกม MMORPG ร่วมผจญภัยกับจักรกลคู่ใจ น่าดึงดูด น่าทึ่ง อุปสรรคอันตราย ด้วยการรวมพลังของมนุษย์และหุ่นยนต์ พวกเขาจะสามารถเอาชนะอสูรร้าย และกู้คืนอิสรภาพได้หรือไม่ ทั้งหมดจะถูกเปิดเผยใน Sky Era ของขวัญมูลค่า ห้าพัน บาทสำหรับผู้กล้าคนแรก ลงทะเบียนทันที ซี บี ที อย่างเป็นทางการในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมนี้